เอาละครับอย่าท้ออย่าหออย่าเหี่ยวครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาหน้าช่องที่วางไว้สำหรับอินเตอร์ตูคูทำแสบจริงๆครับ และต้องบอกได้เลยครับแม้ว่าหน้าช่องเราจะพลาดไปสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ในโกดังซิกเนเจอร์เรายังทำงานอยู่ครับรวมถึงชุดโครงการก็แตกกันไปครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าเรามีฟุตบอลมาฝาก2คู่อย่างเช่นเคยก็คือศึกฟุตบอลหญิงยูโรปี 2025 ครับระหว่างในด้านของทีมชาติเบลเยียมครับกับทีมชาติอิตาลีครับและต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมาถ้านับย้อนกลับไปปี 2018 ทีมชาติเบลเยียมเอาชนะทีมชาติอิตาลีไป2-1 และก็มาปี 2022 ครับอิตาลีก็แพ้ให้กับเบลเยียม1-0 อีกครับและก็มาปี 2023 เป็นในทางด้านของอิตาลีที่แพ้เบลเยียมไป2-1 ผลงานในการเคยเจอกันมา3นัดหลังสุดต้องบอกว่าทีมชาติเบลเยียมศึกฟุตบอลหญิงเนี่ยเป็นในด้านของเบลเยียมที่ชนะอิตาลีทั้งหมดเลยผลงานในวันนี้ครับเชื่อว่าเบลเยียมเนี่ยมีการวางแผนที่ดีแต่อิตาลีเนี่ยนะครับหลังเบาบางครับเชื่อว่าเกมในแดนกลางต้องบอกว่าทีมชาติเบลเยียมเนี่ยเกมในแดนกลางดีเพราะฉะนั้นเนี่ยยึดใจครับให้มองไปที่ทีมชาติเบลเยียมแล้วกันครับอีกหนึ่งคู่ครับจะเป็นในทางด้านของสเปนครับเจอกับในทางด้านของโปรตุเกสอันนี้ก็ในนามของทีมชาติศึกฟุตบอลหญิงเช่นกันจะคิกออฟนะฮะในเวลา 2:00 ต้องบอกว่าผลงานในการเคยเจอกันมาเนี่ยนับย้อนกลับไปปี 2017 นะครับทีมชาติสเปนนะฮะเอาชนะในทางด้านของทีมชาติโปรตุเกสไปได้ครับด้วย2-0แล้วก็มาปี 2025 เมื่อวันที่ 5 เดือน 4 นะครับโปรตุเกสจะพ่ายให้กับ ทีมชาติสเปนอีกนะครับเป็น4-2แล้วก็มานัดล่าสุดเลยครับวันที่ 9 เดือน 4 ปี 2025 ทีมชาติสเปนเอาชนะทีมชาติโปรตุเกสไป7-1 เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายยึดใจไปที่สเปนนะฮะมองแค่นี้ก็ดูออกแล้วครับว่าสถิติว่าไว้อย่างไรครับเพราะฉะนั้นครับยึดใจแม้ว่าจะเปิดมาแบกค่อนข้างที่จะเยอะแต่เชื่อว่าข้ามได้นะฮะเชื่อว่ามี3ตุงขึ้นไปเพราะฉะนั้นจัดไปที่สเปนวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับและใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปหาผมในโกดังหรือว่าในโรงแรมของผมครับ ต้องบอกว่า @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code เข้ามาเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ